ตรวจผลสลากออมสินพิเศษดิจิตอลหนึ่งปี ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาพูดคุยกันได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ไปทักทายกันนะครับ อันดับที่หนึ่งออกหนึ่งครั้ง รางวัลละสามล้านบาท งวดที่สามชอช้าง หกห้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก อันดับที่สองออกหนึ่งครั้ง รางวัลละหนึ่งแสนบาท งวดที่สี่ดอเด็ก หกสามเก้าเก้าสองเก้าหนึ่ง อันดับที่สามออกห้าครั้ง รางวัลละ สองพัน บาทเลขที่ออก หนึ่งหกหกแปดหนึ่งสามสอง สามศูนย์ศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปด สามหนึ่งหกหกสองสองแปด สี่ห้าศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าแปด อันดับที่สี่ออกสิบครั้ง รางวัลละแปดร้อยบาทเลขที่ออก ศูนย์ห้าห้าเก้าเจ็ดห้าห้า หนึ่งเจ็ดสี่ห้าแปดหนึ่งเจ็ด สองเก้าสองห้าสองแปดเจ็ด สามแปดเจ็ดห้าเก้าห้าแปด สามเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งแปด สี่ห้าเจ็ดสองหนึ่งศูนย์สอง แปดห้าสี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่ แปดหกสี่แปดสามห้าศูนย์ แปดหกห้าสองเก้าสามหนึ่ง เก้าห้าสองสองเจ็ดเก้าหนึ่ง